และวันนี้เราก็อยู่กับ Starcarft 2 ในแคมเปญนะทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับแคมเปญที่ 3 นะ เหมือนว่ามีการตกพบ Zerg จำนวนมากนะ เราต้องมา ป้องกันและออกไปจากดาวดวงนี้หรือมาซาร่าเองนั้นก็ไปกันเลยดีกว่าทุกคน เอาละเรามาเริ่ม mission กันดีกว่า มา เรามาสร้าง SCV ตรงนี้ โอเค เราก็ตรงนี้ร้อย เอา SCV ตัวนี้มาสร้าง แก๊ส จากนี้ตรงนี้ มา
Who wants some?
What เกิดอะไรขึ้น
Oh yeah.
โอเคเราปลูกตรงนี้ โอเค SCV เพิ่ม
Been waiting on you.
ตาย 2
Keep your shirt on, Sparky.
โอเค ปลูกตรงนี้
10-4.
นี่แหละ ไฮด้าไม่งอยู่แรงจังวะ
Outstanding.
นี่ เราขึ้นไปเก็บของตรงนี้ โอเค เอาพวก3ตัวนี้กลับบ้าน เล่นรอบนี้ผมว่า ผมจะไม่กันล่างนะน่าจะกันบนเลย
You gonna give me orders? By the number.
ขี้เกียจกันล่าง โอเค เอา 4ตัวนี้เข้า
Will do.
บังเกอร์
Armed and ready.
แล้วจะเอา3ตัว นี้กลับเข้ามาที่ฐาน
This better be good.
เราจะกันในเลย
Sure.
เราไม่กันนอก โอเค แล้วก็สร้างไอ้นี่ แล้วก็อัปเกรดอาวุธ
Been waiting on you.
แล้วก็สร้าง supply 3 4 5
Who wants some?
10 supply นี้เพิ่มอีกที่นึง โอเคเติมมาแล้ว เราจะปล่อยให้มันตีตรงล่างนะ ผมจะไม่กันล่าง
You gonna get...
โอเค
Here they come! Lock and load!
เพราะว่าการแบบนี้มันง่ายกว่า
Base is under attack.
เราจะปล่อยให้มันตีล่างนั้น
Armed and ready.
Add-on complete.
โอเค supply นี้ เอ้ย แร่อยู่ในมือ อ่ะ ไปคืน
Add-on complete.
เรียบร้อย ทีเดียวเราก็สร้างตัวฮิว ไว้แค่หมด
Not enough minerals.
โอเค เราสร้าง SCV เพิ่มแล้ว เอาตัวนี้กันมา ผมมาทำงาน ต่อ
Base is under attack.
Who wants some?
โอเค ปล่อยมาตีล่างไป เดี๋ยวเราสร้างบังเกอร์ตรงนี้ ตรงนี้เพิ่มเป็น4ทาง จะได้กันง่าย
To anyone hearing this message, we're pinned down near Backwater Station.
เพราะกันล่างผมคิด ว่ามันกันยาก กว่าจริง
Please assist.
โอเคทำโปรใหม่แล้ว ต้องเอา SCV มาโผล่ตรงนี้
We're getting tore up out there. We gotta fall back to high ground.
เรียบร้อย ตรงนี้เราก็อัปเกรดกันอยู่ โอเคเรียบร้อย
Thought we were goners there.
เราโอเค เรามาสร้างบังเกอร์ ไม่ใช่ดิมาแหลก
Get some SCVs repairing those bunkers.
เออ โอเค เอา SCV ตรงนี้มาสร้างตรงนี้ ง่ายกว่า
You gonna give me or this better be good.
โอเค ต
Been waiting on.
รงนี้ แปมหมอเพิ่มอีกสัก2ตัว เดี๋ยว รออะไรให้ได้เยอะ โอเค แม่ไม่เป็นไร รอสแปมมารีนเพิ่ม หมอเพิ่มอีกตัวหนึ่ง โอเค
SCV ready.
โอเคตรงนี้ก็เสร็จจากตรงนี้มาเพิ่มไม่มาบุกเพิ่มแบบ
By the
รอสร้างบังเกอร์ตรงนี้
SCV ready.
เอาตรงนี้เดี๋ยวกำลังดีมุม
Go, go, go!
กันง่ายอยู่แล้วตรงนี้
Multiple air bogeys detected.
ก็สร้าง barrack เพิ่ม
ETA, right the hell now.
แม วโอเคตรงนี้ supply
Upgrade complete.
เดี๋ยวเราสร้างอันนี้เอ้ยตัวนี้ reactor เอ้าวางไม่ได้เหรอ
The doctor is in.
ตีตรงนี้
You rang?
Additional supply depots required.
SCV เพิ่ม2ตัวโอเคบังเกอร์เฉียน่าจะพอนะไม่พอดีก็ไม่รู้ไงละโอเคเอา2ตัว
Base is under attack. Are under attack.
What the hell อ๋อ No SCV กู
I can't build here.
เอากลับไปทำงาน
Yeah.
โอเคเอา SCV มาสวยตายไปตัวหนึ่ง
Been waiting.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
SCV ready.
เอามาซ่อมมาซ่อมโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเคตรงนี้ก็มีอยู่หมอ
Insufficient Vespene gas.
แก๊สไม่พอนิดเดียวเท่าไหร่
Add-on complete.
แก๊ส แฟนมารีมโอเคเรา SCV มาไว้ตัวนี้ตัวหนึ่งไว้เผื่อซ่อมด้วย
Your dime.
150จังเนาะได้ละตรงนี้โอเคมุมนี้กำลังดี
SCV ready.
The doctor is in.
เดี๋ยวเราเอามารีมยัดใส่ตรงนี้เพิ่ม4ตัวเราสร้าง เพิ่ม
The doctor is in.
SCV เพิ่มอันนี้เดี๋ยวร้อย ได้
Who wants some?
โอเค
SCV ready.
Armed and ready.
เดี๋ยวเราทำไอเดี๋ยวการอัปเกรดนี้ต่อผมลืมย้ายนี่หรอมารีไว้ตรงนี้อัปเกรดโอเค2ตัว
Mayday, mayday! We're trapped by the Zerg!
โอเค เดี๋ยวต้องไปช่วยละ
They're burrowed all around us! If you can reach us, please help!
ไว้ได้ไม่พอ
Sufficient Vespene gas.
เดี๋ยวเราสร้างอันนี้เพิ่มแล้วเราทำมารีเพิ่มแล้ว2ไปเพิ่มได้มา5ตัวโอเคเราอยู่ตรงนี้ต่อ 22 20 24โอเคเอา
SCV ready.
SCV 25ตัวเดี๋ยวนะ
What's going on?
ผมว่าเอา SCV ไว้ตรงนี้ตัวหนึ่งเดี๋ยวเราก็รอคนตรงนี้เพิ่มโอเคเดี๋ยวตรงนี้เราก็ต้องสร้าง supply เพิ่ม
Gangway, coming.
SCV ready.
โอเคพอทีนี้เรียบร้อยเสร็จ perfect เลยเฮ้ยมีบังเกอร์ไอเวน
By the numbers,
ตายไปอยู่เลย
Bad news? Well, butter my biscuit.
โอเค เดี๋ยวเราเก็บแร่ไว้ผลิต marine เพิ่ม เราสร้างหมอเพิ่มอีกสัก2ตัวที่ว่า
SCV ready.
spare marine spare marine เพิ่ม
Big job, huh?
โอเคเราจะเอา SCV ไปตรงนี้ตัวหนึ่งเพื่อที่ได้สร้างเพิ่ม
Huh? Go ahead. SCV ready.
มันขนแร่กันเร็วๆสร้างมาเยอะๆเลย
The doctor is in. The doctor is in.
Armed and ready.
SCV ready.
เดี๋ยวเราเตรียมบุกไปดีกว่าไปช่วยคน
In the rear with the gear.
โอเคบ้านก็กันไหวอยู่แล้วมีบังเกอร์ทั้ง4อันถ้ากันไม่ไหวนี่ก็ไม่รู้ไงละ เดี๋ยวขอเอา marine เยอะๆก่อน มี marine เยอะๆแล้วอุ่นใจกว่าจำนวนมันเยอะดี marine นะ
Gangway, coming through.
Yo.
โย่
Yeah.
ก็ตรงนี้
I can't build here.
Who wants some?
โอเค SCV ใกล้เสร็จแล้ว
SCV ready.
This better be good.
Our allies are being attacked.
Go, go, go!
เฮ้ยมันโดนตี ต้องไปช่วยซะแล้วเอาจริง ไปไปไป ไปช่วย
Who wants some?
โจ
You want a piece of me, boy?
โอ้ย โดนถมน้ำลายตรงนี้
Why not?
ฮิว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  โอเค โอเคเราให้มันวิ่งไปตรงนี้
Gangway, coming through.
ไว้โรสลงมาแน่เลย
Upgrade complete.
ขอพวกเซิร์ฟ
This better be good.
มารีเพิ่ม
Not enough minerals.
Go, go, go! Keep your shirt on.
Our allies are being attacked.
จะดึงเซิร์ฟมา โอ้ยเราไปช่วยแล้ว
Yes, sir. Sure.
เอานี่ออกก่อนนะ โอเค
10-4.
มาแล้วมา แล้วไม่เหลือ2-3คนละ
Aye, aye, sir.
โอ้ยแม่งไฮด้ามาจากไหนวะ
This better be good. Armed and ready.
โอเค ลบคีปออก
Roger that. Sure thing.
โอเคตรงนี้ก็สร้างมารีเพิ่ม
Not enough minerals.
แร่หมด
It's your dime.
เดี๋ยวนะโอเคตรงนี้ได้แล้วล่ะ
You gonna give me want some?
คีบออกตรงนี้ก็ไปช่วย
Affirmative.
เรียบร้อย
Man, are you a sight for sore eyes. Hold up, we're coming with you.
Is under attack. Our Additional supply depots required.
หนานี้
Better send some body bags.
อย่าทำ SCV กู
Been waiting on you.
Additional supply depots required.
จ่าแร่เต็มแล้วทำไมโดนวิ่งมา
Will do.
น่าจะมาทำในหนามแน่เลย เมื่อกี้บอกไม่เยอะเกิน
Orders received.
Keep at it, boys. The ride's on its way.
SCV มา ทำนี่เพิ่ม
I can't build here.
มารี4ตัว
This better be good. You gonna give me orders?
ตัวหนึ่งวันนี้ โอเคมัน active
Huh?
แล้วตรงนี้เราก็ทำบังเกอร์เพิ่มเผื่อมีตัวอะไรบุก มา
Better send some body bags.
โรส
Who wants some?
เดี๋ยวก่อนเอากำลังเรามาเก็บไว้ในนี้ก่อน
Gangway,
เดี๋ยวจะตายเอา
coming.
ก็มีหมอกี่ตัวน่าจะพอนะ แต่ marine เพิ่มอีก ต้องการจำนวน marine เยอะๆ โอเคการลง
Armed and ready.
มา
Who wants some?
โอเคบังเกอร์ตรงนี้เสร็จแล้ว
We need immediate support. Hostiles all around us. Is anyone out there?
Gangway, coming through.
น่าจะไหวนะ
Booyah!
ไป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  let's go let's go
I feel ya.
นะโจรแม่งมาสร้างนี่แล้ว
Go, go, go!
บุกไปเลย
Sure thing.
ตายเรียบร้อย
You want a piece of me, boy?
เฮ้ยเราขึ้นไปช่วย
10-4.
ตัวลำหนามออก
Base is under attack.
ตัวอะไรตีวะ
Who wants some?
ตายไฮด้าโอเคหมด
You gonna give me orders?
ขึ้นไปช่วย
Go, go, go!
โอ้ยพวก
Thanks for the assist. We're with you, Raynor.
เซิร์ฟ มา
Armed and ready.
เป็นกำลังให้กู
Been waiting on you.
โอเคSCV
Ah! You scared me!
ตรงนี้
What's going on?
หน้าที่ตรงนี้ แล้ว ทำเซลโท เลต
Bad news?
โอเคทำนี้เสร็จแล้วก็ไปทำนี่ต่อ
Huh? Go ahead.
โอเคนี่ก็ทำ reactor เพิ่ม marine ล้วนๆเลย
Not enough minerals.
แม่ลงมาแล้วโอเค
Who wants some?
ชุดนี้น่าพร้อมแล้ว เก็บได้ตรงนี้แป๊บ
That's fine.
มา
Looking forward to it.
โอเคจะล่อ Zerg ออกมา ไม่ลงมาวะ
Sure.
Mineral field depleted.
ตายซะ แป๊บนึง
You want a piece of me, boy?
อยู่แป๊บ
Armed and ready.
จะล่อให้ Zergling ลง มาเอาจริงอ่ะโอเค
I'm on it.
Zergling มาตรงนี้ก็
Base is under attack.
ยิงตายหมด
You gonna give me orders?
โอเคสวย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 ไปอยู่ดี
We could use some help
โอ
Add-on complete.
here.
้ยโอเค ผม
Armed and ready.
เข้าไปไม่มีเลยนะเบอร์ไอ้นี่อยู่เร็ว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 เข้าไปเข้าไป ไหวป่ะวะเนี่ย
By the
น่าจะไหวอะมั้งนะ ไปก่อนเลยนะเบอร์
Who wants some?
มานี่ โร ช
Roger that.
ก็ไปเจ้านั่น
10-4. Aye, aye.
แป๊บหนึ่งขอต้องสร้างนี่เพิ่ม หมอ4ตัว
This better be good.
ก็ทำลายฐาน เฮ้ยไอ้ไข่ทำลายฐานก็เลยหายเนี่ย
Yes, sir. Who wants some?
โอเคให้ตรงนี้มันคุมกันดีแล้วกัน
Why not?
อ่าฮะได้อยู่ได้อยู่
Been waiting.
ตรงนี้ก็สร้าง ATV
Go ahead.
Gangway,
ต้องการให้ ATV มาสร้าง supply เพิ่ม
coming through.
Better send some body bags.
You gonna get his orders?
The doctor is in.
10-4.
สวยทำไป3ฐาน
Affirmative. By the numbers, boys.
โอ้ยอะไรของมึงวะ
I'm on it.
ตายซะ ไม่เดี๋ยวมึงขึ้นมาอีก
Out. Go, go, go!
ไม่จะมีไข่อีกเนาะ
Yes, sir. We could use some help here.
โอเค
Who wants some?
The doctor is in.
เราจะเอามารีชุดนี้ไปเลาะตรงนี้ออก
Booyah!
โอ้ตาย โอเค
You
เอาชุดนี้มา
Hold out just a little longer. We'll be getting out of here soon.
เราจะไปบุกอีกฐานหนึ่ง
want a piece of me, boy?
มันมีฐานหนึ่งอยู่ตรงนู้น
By the numbers, boys.
โอเคทีนี้ก็สร้างมันเพิ่มอีกเผื่อกัน ไว้ตอนมันบุก
Not enough minerals.
บ้าน
The doctor is in.
This better be good.
ลบพวกลาวาออก
Who wants some?
ไม่ใช่ลาวาดิเออแล้วคลีปคลีป
Been waiting on you.
มา
You gonna give me orders?
ถอยอีกแล้ว เฮ้ยแม่งลงมา ซะ โอเค
Go, go, go! And ready.
โอ้แม่งมีอะไรเต็มไปหมดเลย
Yes, sir. Orders received.
โอ้ตายซะ เรียบร้อย
Who wants some? Keep your shirt on, Sparky.
โอเค มา
By the numbers, boys.
ลบไอ้พวกนี้ออกไป
Of course. Gangway,
โอเค
coming through. You want a piece of me, boy?
เอามา โอ้ยเยอะจังวะ โอเคได้อยู่
10-4. Can't wait. This better be good.
บุกจ้ามาแล้วจ้า
Base is under attack.
ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับฐานกู
This better be good.
ก็ออกดิตาย
Got it.
นี่ก็ออกด้วย
Gangway.
โอเค ไหน
You got it. That's fine.
เจอพลัง มารีมไงล่ะ
This better be good. Sure.
ต้องหยุดพวกบ้านี่ทำลายฐานทิ้งซะ
Affirmative.
สวยเด้ได้เป็นด้วย
Orders received. Gangway, coming through.
นี่ก็ให้พวกมันเดินกันเองเลย
That's fine.
แล้วก็มาจัดการตรงนี้
Armed and ready. Go, go, go!
โอเค SCV กูมีหน้าที่มึงแล้วเพื่อน
Yeah.
นี่หน้าที่มึง
Yo.
Who wants some? Been waiting on you.
Base is under attack.
โอเคเรียบร้อยหานี่ก็แตกจบหมด
Roger that.
ไป
I'm on it.
โอ้ยไฮด้าตายซะ
Armed and ready.
What
Been waiting on you.
แม่งพังเฉยเลย
Huh? Yes, sir.
We could use some help here.
What's going on?
อะไร
You gonna give me orders? Go, go, go!
ไปกลับบ้านเถอะ กลับ
Yes, sir.
Mineral field depleted.
แม่งเริ่มคนละ
Who wants some? Orders received.
3 4
Sure. Sure thing.
โอเคเอา ไอ้ พวกชุดนี้กลับมา
You gonna give me orders? 10-4. We could use some help here.
ต้องกันหนาๆเลย
Yeah, yeah. Go ahead.
ว่ายลืม ดู
This better be good.
ชุดนี้กู
Want some?
กันเร็วกันเร็วกันเร็ว ทนนิดนึงทนนิดนึง ไหวไหมไหวไหม เอานี่ออกก่อนต้องตีฟรีเลย โอเคผ่านเรียบร้อย โอ้ยโอ้ยเยอะโว้ยเยอะโว้ย
Base is under attack.
เยอะโว้ยพวกแกเนี่ย เออหมด
Oh, yeah.
อะไรวะเนี่ยเยอะ แยะเลย
Commander, this is Matt Horner. Just hold on. Cavalry's on the way.
Take your time, Matt. No rush.
ขึ้นไปขึ้นไป
I'm on it.
ขึ้นไป
Me orders? Armed and ready.
มาลีลงมาเยอะเลย
Base is under attack.
SCV เอาให้อยู่
Base is under attack.
เพื่อน
Armed and ready.
เยอะจังวะเนี่ย อุ้ยถ้าได้บูเท่านี่จะเละตอนไหนวะ เนี่ยถามจริง
Mineral field.
This better be good.
เออสวยสวย
By the numbers, boys. Want some?
กลายว่ามาลีข้างนอกกูเข้าบ้านไม่ได้ จบแล้วจะมาเข้ามากันข้างในหน่อย
You gonna give me orders?
โอเคผ่านจบที
Base.
This better be good.
โอ้โหแม่งมาเต็มเลยดูดิ หาเขากันไหวป่ะหาจริงน่าจะกันไหวมั้งดูดิ เออ
Cavalry's arrived. Anyone still alive down there?
Good to see you, Matt. Welcome to the party.
Glad we made it in time, sir. Now let's get you boys out of there.
เดี๋ยวจัดเจ็ด ผ่านหมด achievement สวยงาม